อ่ะโอเคอัดได้โอเคนะ โอเคนะครับแป๊บนึงนะได้ละ อ่ะโอเคนะครับแต่วันนี้เป็นเรื่องของการคัดเลือกสุกรนะครับนะ นะทีนี้ในนี้ก็จะมี เอาตัวหลักๆเลยนะเป็นบทปฏิบัติการนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้ผมทำด้วย Microsoft Word นะ นะครับ นะซึ่งตรงนี้คุณสามารถที่จะ เอาไปแก้ไขได้โอเคนะนะครับนะแล้วผมให้เว็บไซต์เอาไว้ด้วยนะครับนะซึ่งในเว็บนี้เนี่ย ครับนะในเว็บนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณค่อยเปิดดูเอาแล้วกันเนาะนะ ในเว็บนี้เนี่ยจะมีดัชนีการคัดเลือกสุกรอยู่นะครับ ผมไปเปิดให้เลย เป็นของคนไทยนะครับทำไว้ตั้งแต่ปีสี่สามแล้วนะครับ นะ ถ้าคุณเข้าไปดูในเว็บปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเป็นดัชนีการคัดเลือกลักษณะสำคัญทางเศรษฐกิจในสุกรพันธุ์แท้นะครับ นะซึ่งตรงนี้เป็น งานวิจัยนะครับนะ อ่าโอเคนะทีนี้คุณต้องอ่านตัวบทคัดย่อมานิดหนึ่งนะครับตัว summary ตัวนี้นะนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยการ เดี๋ยวผม ฟิกหน้าจอโอเคเดี๋ยวไปเขียนให้ดู นะครับนะ ตัวนี้เขาทำ ดัชนีการคัดเลือกนะครับ ทำดัชนีการคัดเลือก โดยที่เขาใช้โอเคคุณก็อ่านผ่านๆนะครับตัวสำคัญคือตรงนี้นะครับนะ ตัวดัชนีการคัดเลือกตัวนี้นะครับนะเขาจะมีการคัดเลือกพ่อพันธุ์นะรวมทุกพันธุ์นะครับนะ I ก็คือ index เนาะ คำนวณอย่างไรอันนี้นะครับนะแล้วก็จะมีคัดเลือกพ่อพันธุ์ Large White นะครับ index เป็นแบบไหนนะครับนะคัดเลือกพ่อพันธุ์ Yorkshire นะครับ index เป็นแบบไหนนะ โอเคนะ มี Landrace นะครับเนี่ยว่า index เขาเป็นแบบไหน แล้วก็มี Duroc นะมี Duroc นะครับนะว่าดัชนีเป็นแบบไหนโอเคนะคุณลองไปอ่านดูก่อนนะครับนะแล้วก็จะมีคัดเลือกสายแม่นี่สายแม่พันธุ์นะนะครับก็จะมีรวมทุกพันธุ์นะครับ มี Large White เหมือนกันนะมี Landrace นะครับนะ มี Duroc แล้วก็มี Yorkshire นะครับนะอันนี้คือ index ที่เขาทำเอาไว้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปไปดู ในนี้แหละนะครับนะดูในนี้นะครับนะลองลองไปอ่านดูก่อนนะ แค่แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับนะ โอเคนะ ทีนี้เรากลับมาตัวงานของเรานะครับ นะครับก็คืออันแรก นะก็คือผมให้คุณยกตัวอย่างนะครับนะหมูตัวผู้ สิบตัว นะตัวผู้สิบตัวนี้นะ นะตัวผู้อย่างละสิบตัวคือให้ยกตัวอย่างตัวผู้สิบตัวนะตัวเมียสิบตัวนะครับนะ ให้มีข้อมูลเออโทษให้มีข้อมูลครบถ้วนเพื่อจะเพื่อที่จะสามารถคัดเลือกได้ เพราะฉะนั้นพอคุณอ่าน index เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับใช้ เอ ดี จี ใช้ เอฟ ซี อาร์ ใช้อะไรพวกนี้นะถ้าเป็นตัวเมียใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคุณก็ยกตัวอย่างมา สมมุติขึ้นมาอย่างละสิบตัวนะครับสำคัญว่าเวลายกตัวอย่างเนี่ยต้องอิงความจริงด้วย โอเคไหม นะต้องอิงความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพอรู้พื้นฐานหน่อยว่าปกติแล้วถ้าเป็น หมูเนี่ย เอ ดี จี เขาประมาณเท่าไหร่นะครับนะ เอฟ ซี อาร์ เท่าไหร่ Back Fat เท่าไหร่นะจำนวนลูกต่อคอกเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างนั้นโอเคไหมนะคุณก็ยกตัวอย่างมาตัวผู้สิบตัวตัวเมียสิบตัวนะครับเสร็จแล้วให้ใช้ index ในการคัดเลือกนะครับทีนี้ผมกำหนดให้อย่างนี้ก็คือว่า สำหรับใครที่รหัสนะรหัสนักศึกษาลงท้ายด้วยเลขคี่นะครับให้ใช้ index นะของ Large White นะ โอเคนะคุณก็เป็นถ้าใครลงท้ายด้วยเลขคี่นะขีดสามอะไรเงี้ยนะคุณก็เป็น Large White โอเคนะถ้าใครเป็นเลขคู่นะครับถ้าเป็นเลขคู่ก็เอาเป็น Landrace อย่างเงี้ยโอเคไหม นะคุณก็ไม่ต้องไปเอาไอ้รวมทุกพันธุ์ไม่ใช้นะ Duroc ไม่ใช้ Yorkshire ไม่ใช้โอเคนะเอาแค่ Large White กับ Landrace นะแค่นั้นนะครับนะ โอเคผ่านไหมนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ดูว่าถ้าเป็นตัวผู้นะครับจะใช้ index อะไรนะครับตัวเมียใช้ index อะไร แค่นั้นนะครับจากนั้นให้คุณคัดเลือกพ่อพันธุ์มาสองตัว นะจากสิบเนี่ยนะพ่อคุณก็คัดให้เหลือสองนะครับ แม่พันธุ์เอาสิบตัวจากสิบคุณก็คัดให้เหลือห้า โอเคไหมนี่คือข้อที่หนึ่งอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นตัว Word ที่ให้ไปเนี่ยผมก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้น้อยๆนะครับคุณก็ได้ไปขยายเพิ่มได้เนาะเมื่อจะทำเสร็จปุ๊บแปลงเป็น พี ดี เอฟ ค่อยส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือใครจะ ทำใน Word ให้เสร็จเลยนะครับแล้วส่งเป็น Word ก็ได้ โอเคนะนี่ข้อหนึ่งนะผ่านไหม โอเคนะต่อไปดูข้อสองนะข้อสอง แบบนี้ผมเลื่อนหน้า โอเคข้อสองนี่คุณอาจจะใช้เวลาทำ นานหน่อยนะ อ่ะโอเคนะปุ๊บเนี่ยเรามาดูข้อสองต่อนะ ข้อสองนะครับก็คือให้คุณไปถ่ายรูปนะให้ถ่ายรูป เปรียบเทียบลักษณะภายนอกที่สอนมาเนี้ยนะครับนะว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแค่นั้นนะครับนะ อย่างเช่นกีบเท้านะคุณก็ไปถ่ายรูปมาถ่ายใกล้ๆเลยนะกีบแบบไหนที่ที่คุณดูแล้วโอเคอันนี้ดีแบบไหนที่คุณดูแล้วไม่ดีนะแค่อย่างละรูปพอนะแล้วคุณก็มา ใส่ไว้ใน Word ผมทำเป็นตารางไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถจะเอามาใส่เป็นตารางได้เลยนะครับนะแล้วก็ไปดูขาหลังนะขาหลังคุณก็ดูว่าแบบนี้ดีนะคุณก็ถ่ายรูปมาวางอันนี้ไม่ดีถ่ายรูปมาวางนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณถ่ายเป็นรูปภาพเนี่ยคุณอาจจะมีการอธิบายอะไรเพิ่มเติมได้ แต่ไม่ต้องเยอะ โอเคไหมคุณอาจจะไปทำรูปภาพเสร็จปุ๊บอาจจะมีการเขียนในรูปภาพก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะอธิบายอยู่ด้านล่างในตารางผมด้านล่างผมจะมีอยู่ช่องหนึ่ง แต่ห้ามเยอะ ถูกไหมไม่ใช่อธิบายเพิ่มเติมอีกอีกห้าบรรทัดเนี้ยไม่เอาโอเคนะสั้นๆนะเอาสั้นๆโอเคนะครับต่อไปเอาไว้เพศเมียนะอันไหนดีคุณถ่ายรูปมาวาง ไม่ดีถ่ายรูปมาวางนะครับนะ แค่บอกว่ามันอ่าคือเห็นรูปเห็นรูปปุ๊บรู้เลยอ๋ออันนี้มันไม่ดียังไง หรือถ้าต้องอธิบายเพิ่มก็เล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องอธิบายยาวนะครับตัวผู้เหมือนกันนะถ่ายรูปมาวางถ่ายรูปวาง โอเคเนาะ body score นะครับนะแบบไหนที่โอเคแล้วอันนี้สวยงามนะครับวันนี้เรียนแล้วนะก็ต้องอยู่ที่ body score สามถูกไหมนะครับนะอันไหนไม่ดีนะคุณก็ถ่ายรูปมาวาง คุณอาจจะไปหา หมูผอมๆอะไรหรืออ้วนๆแล้วแต่นะแล้วแต่ให้ให้เห็นว่า มันต่างกันแล้วกัน แต่มัน body score คุณก็ต้องถ่ายด้านหลังถูกไหมถ่ายข้างหลังมามาดูอย่างเงี้ยนะโอเคนะ อ่าเต้านมนะเพราะเต้านมตัวเต้านมคุณอาจจะใช้ใช้อ่าหมูเล็กหน่อยก็ได้นะแล้วคุณก็เอาท้องมันนะถ่ายรูปมาวางนะครับโอเค นะก็เหมือนที่เรียนวันนี้นะครับ อ่าสามคู่หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็อ่าแล้วที่เหลือเนาะแล้วก็ตัวนี้ไม่ดีเป็นยังไงนะโอเคนะแล้วก็ top view นะ top view นะเป็นยังไงที่ดูดูแล้วโอเคอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยแค่นี้นะถ่ายรูปวาง สามารถบรรยายเพิ่มได้เล็กน้อยนะไม่ให้ ไม่ไม่ให้เยอะ คือพยายามให้รูปภาพเนี่ยเป็นตัวอธิบายแทน นะหรือถ้าดูแล้วรูปภาพอาจจะไม่ คนดูอาจจะมองไม่ชัดคุณก็เพิ่มเติมได้นะเพิ่มเติมได้ โอเคทำเป็นเทคไว้ในเทคหรือว่าเป็นลูกศรอะไรก็ก็แล้วแต่เอาตามที่คุณถนัดเนาะผมว่าเรื่องเรื่อง พวกนี้คุณน่าจะเก่งอยู่แล้ว อ่ะโอเคแค่นี้นะแค่นี้นะครับนะพอพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะอ่า หน้าหนึ่งโทษข้อหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะใช้ ยกตัวอย่างอย่างละสิบตัวคุณอาจจะใช้พื้นที่ไปประมาณสามหน้าหรือสองหน้าก็แล้วแต่แล้วคุณก็กด enter เลื่อนเอาเนาะ ส่วนข้อสองอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่า อพอใส่รูปภาพเข้าไปก็จะใช้พื้นที่เยอะขึ้นเนาะคุณส่งเป็น Word ก็ได้นะทำเป็น Excel ก็ได้หรือคุณจะ แต่จริงๆอยู่ใน Word อยู่แล้วทำใน Word น่าจะง่ายกว่านะครับนะแล้วอาจจะ ส่งเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้เอาตามสะดวกนะครับตามสะดวก โอเคนะครับทีนี้ผมกำหนดส่งไว้ พอดีอันนี้สั่งของ sec หนึ่งตั้งแต่ก่อนสอบนะครับก่อนสอบ midterm กำหนดส่งวันที่ยี่สิบนะคุณจะมีเวลาอาทิตย์หนึ่ง พอคิดว่า คุณลงไปดูหมูเนี่ยมันจะนานหน่อยไอ้ตรงข้อสองนั่นแหละ นะครับ นะเราก็ไปเก็บภาพนะแล้วก็มามาทำส่งภายในวันที่ยี่สิบนะครับ โอเคอันนี้ อ่า index ก็จะเป็นอันเดียวกันนะ พอดีเผื่อ ก็นั่นแหละกดเข้าไปมันเป็นเว็บอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นโทษก็จะเป็นอันนี้แหละนะครับ ของจุฬามั้ง ใช่ไหม อ่า อ่าใช่ของจุฬานะครับ จริงๆมันจะมีของมอเกษตรด้วยนะครับเป็นรุ่นพี่ผมทำไว้แต่ว่าเนื่องจากหาในเว็บไซต์ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นเป็น hard copy อย่างเดียวก็เลยเอาอันนี้ดีกว่านะครับ อ่ะโอเคมีคำถามไหมสำหรับงาน สุดท้ายละนะ งานสุดท้าย อ่าสอบ ทวนนิดนึงสอบเราวันที่ยี่สิบห้าเนาะนะครับเป็นออนไลน์นะครับนะ อืมเดี๋ยวสอบค่อยว่ากันเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยทีเดียววันพฤหัส
คำนวณทีเอสไอยังไงครับ
ที เอส ไอ Index ดูจาก Index เลย อ่ายกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างเป็นอันอื่นนะ สมมติว่าผมเอา Duroc เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับไหน Duroc นะ ที เอส ไอ พ่อพันธุ์ Large White Landrace ผมยกตัวอย่างของ Duroc นะนี่ Duroc ถูกไหมครับ Duroc บอกว่า I เท่ากับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ นะคือจริงๆจุดประสงค์คืออยากให้คุณลองไปดูว่ามันจะคำนวณยังไงอะ I เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะแล้วก็คูณเข้ากับ เอ ดี จี นะบวกเออโทษอันนี้ใช้ลบเนาะลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามแปด คูณเข้ากับ เอฟ ซี อาร์ แล้วก็บวกใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด คูณกับ back fat มันเวลาคุณ สมมุติตัวอย่างเนี่ยคุณก็ต้องมี มีข้อมูลพวกนี้นะครับว่า เอ ดี จี เท่าไหร่คุณก็มาแทนค่า เอฟ ซี อาร์ เท่าไหร่คุณมาแทนค่า back fat เท่าไหร่คุณก็มาแทนค่าแต่คุณต้องไปดูว่าเจ้าตัวเนี้ย นะที่จะมาแทนค่าเนี่ยก็คือเอา เอ ดี จี จริงของจริงหรือ หรือ เอาเป็นส่วนต่างจากค่าเฉลี่ยก็คือเอาของจริงลบด้วยค่าเฉลี่ยคุณต้องดูว่าเป็นตัวไหน คุณทันอยู่ใช่ไหม ตอนเลคเชอร์ผมบอกไปแล้วนะว่าปกตินะเวลาเราคำนวณเราจะใช้ของจริงลบด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ นะ อ่า โอเค ได้ไหม นะถ้าเป็นแม่พันธุ์นะเรายกตัวอย่างแม่พันธุ์นะดู log นะแม่พันธุ์ดู log อย่างเงี้ยแล้วก็จะมี ที บี เอ ก็ไปดู ที บี เอ มันคืออะไรก็จะมีข้อมูลอยู่ข้างบนนะครับ นะมี บี ดับเบิลยู อย่างเงี้ยก็จะข้อมูลก็จะอยู่ข้างบนว่ามันคืออะไรนะครับนะ เอ็น ดับเบิลยู นะก็จะมีข้อมูลอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะครับว่ามันคืออะไร เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคไหม โอเค พอได้ไหม คุณลองลองไปทำดูนะถ้าคุณเอ๊ะไม่รู้จะเอาอันไหนดีคุณก็ลองทำสองแบบดูแล้วก็คิดว่ามันควรจะใช้อันไหน ตัวนี้แหละคืออยากอยากให้คุณลองทำดู นะอ่าสมมติว่าพอคุณสรุปได้แล้วว่าจะใช้ตัวไหนเสร็จปุ๊บคุณก็เอามาคูณเข้ากับค่าคงที่เขา นะเอามาคูณกับค่าคงที่เขามาคูณกับค่าคงที่เขา นะแล้วก็จับบวกลบกันนะตามตามสูตรเขาเนี่ยครับคุณจะได้เป็นค่า index เบ็ดเสร็จว่ามีค่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่นะครับจากนั้นคุณก็ทำการคัดเลือก นะเวลาคัดเลือกอันไหนเยอะสุดคุณก็คัดตัวนั้น นะโอเค พอได้เนาะลอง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 ทำทั้งสองแบบดูก็ได้นะครับนะ จริงๆแล้วคุณจะใช้ของจริงหรือจะใช้จริงลบค่าเฉลี่ยเนี่ย ranking ไม่ต่างกัน ผมบอกให้ก่อนก็ได้ ranking ไม่ต่างกันหรอก นะเวลาเราจับเรียงลำดับเนี่ย อันดับหนึ่งสมมติว่าโต๊ะพ่อพันธุ์เนี่ยเราเอาสองสองตัวถูกไหม คุณจะใช้ของจริงมาคำนวณหรือจะเอาของจริงลบค่าเฉลี่ยมาคำนวณเนี่ย ค่าเฉลี่ยคุณก็ใช้จากสิบตัวนะ โอเคค่าเฉลี่ยก็เอาสิบตัวเนี่ยมาเฉลี่ยว่าเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วค่อยลบออก แล้วก็ลองคำนวณดู ranking ไม่ได้ต่างกันเพราะจริงๆคุณใช้อันไหนก็ได้เพราะว่าเวลาเราคัดเลือกโดยใช้ index เนี่ยอันไหนเยอะสุดเราคัดตัวนั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นทำวิธีไหนก็ไม่ได้ผิด โอเควิธีไหนก็ไม่ได้ผิดหรอก อืม โอเคได้อยู่เนาะแต่สำคัญคือคุณสมมุติตัวอย่างขึ้นมาก่อนสิบตัวสิบตัว สำคัญว่าตัวอย่างต้องอิงจากความเป็นจริงแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าอ่าอย่างตัวนี้ของแม่พันธุ์เราใช้น้ำหนักแรกเกิด ถูกไหมแล้วคุณไปยกตัวอย่างน้ำหนักแรกเกิดสามสิบโลเงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกไหม น้ำหนักแรกเกิดจะสามสิบโลได้ยังไงนะเพราะอันนี้เป็น birth weight ถูกไหม นะ birth weight อ่าความหนาไขมันสันหลัง อ่าไปยกไปยกตัวอย่างสักอ่าสิบ ยี่สิบเซนอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แล้วหมูอะไรจะมันหนาขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความรู้เรื่องของหมูมายกตัวอย่างก่อนตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับนะ แล้วก็ อย่าให้มันต่างกันมากเนาะ สิบตัวก็ควรจะ ใกล้ๆกันหน่อยนะ สำคัญคือหนึ่งยกตัวอย่างให้ได้นะครับให้ให้ใกล้เคียงให้ให้อิงความเป็นจริงนะสองเอา index มาใช้นะครับสามคุณ พอหลังจากได้ตัวเลขเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ได้เป็นพ่อพันธุ์สิบตัวที่มี index แม่พันธุ์สิบตัวที่มี index แล้วคุณก็จับเรียงลำดับใหม่ ranking มันใหม่พอ ranking เสร็จปุ๊บพ่อพันธุ์คุณเลือกมาสองตัวสูงสุดแม่พันธุ์คุณก็เลือกมาห้าตัวสูงสุด นะแล้วคุณก็สรุปว่าคุณจะคัดตัวไหน นะแค่นั้นแหละข้อหนึ่งมีแค่นั้น นะส่วนข้อสองโอเคแล้วล่ะถ่ายรูปมาแล้วก็ดูว่าอันไหนดีไม่ดี โอเคได้ไหมพอได้เนาะ มี ที่ว่าคัดมาอย่างสิบตัวนี้เอาข้อมูลจากไฟล์นี้เลยไม่ คัดมาอย่างละสิบตัวสิบตัวคุณยกตัวอย่างเอง ใน ในนี้ไม่มีไม่มีไม่มีข้อมูลนะ ไม่มีนะไม่มีข้อมูลอยู่นะ อันนี้เป็น index ที่เขาทำงานวิจัยแล้วนะครับนะ ผมไม่ได้ดูว่าเขาทำอยู่ที่ฟาร์มไหน Selection Index อ่าพอดีผมไม่มีเล่มเต็มเขานะครับนะคืออ่าไม่รู้ว่าทำที่ฟาร์มไหนแต่เขา คุณยกตัวอย่างของตัวเอง นะ ตัวผู้สิบตัวตัวเมียสิบตัว แล้วก็ลองใช้ index มาคัดเลือกดู เพราะแต่ละคนไม่ไม่ควรจะเท่ากันถูกปะ ไม่ใช่สิบตัวเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าลอกกันแล้ว นะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรจะเท่ากันคุณยกตัวอย่างของตัวเองไปนะ อ่า เอ ดี จี อ่า หมู เค เค ยู ศูนย์หนึ่ง อ่าผมยกตัวอย่างให้ดู ผมเขียนทับอันนี้เลยนะ อ่าสมมติว่าผมยกตัวอย่างตัวตัวผู้ก่อนนะ นะ ไม่ไม่ต้องมาลอกตามแล้วกันนะเบอร์ เค เค ยู หนึ่ง นะ เอ ดี จี แปดร้อยมีอะไรอีกนะ เอฟ ซี อาร์ ใช่ไหม เอฟ ซี อาร์ สองจุดสองศูนย์ Back Fat หนึ่งจุดเจ็ด อ่าผมยกตัวอย่างอ่าเงี้ย อ่า เค เค ยู สอง เอ ดี จี แปดร้อยสามสิบ เอฟ ซี อาร์ หนึ่งจุดเก้าแปด Back Fat สองจุดศูนย์ เนี่ยคุณก็ยกตัวอย่างมาให้มันครบสิบตัว พอเสร็จปุ๊บผมก็เอา index มาใช้นะก็แล้วแต่คุณเลขคู่เลขคี่ถูกไหมครับนะพอได้ index เสร็จปุ๊บเนี่ยช่องสุดท้ายคุณก็ได้ละ index ตัวเลขได้เท่าไหร่ นะแล้วก็มา ranking ถูกไหมมา rank นะอันไหนเป็นเบอร์หนึ่งอ่าอันดับหนึ่งนะตัวนี้อันดับสองนะตัวนี้อันดับสามนะคุณก็เลือกสองตัวอันดับหนึ่งกับสอง พอตัวเมียอ่าตัวเมียก็ทำเหมือนกัน อ่าพอเป็นตัวเมีย ตัวเมียก็ยกตัวอย่างมาถูกไหมครับเราก็ดูว่าตัวเมียเขาใช้ข้อมูลอะไรล่ะคุณก็ยกตัวอย่างแบบเนี้ย ครับคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือคุณรู้ไหมว่า เอ ดี จี มันควรจะประมาณเท่าไหร่นะ เอฟ ซี อาร์ มันควรจะประมาณเท่าไหร่ Back Fat มันควรจะประมาณเท่าไหร่นะครับ นะแล้ว Index ที่ใช้เนี่ย เราคำนวณถูกหรือเปล่า โอเคไหม นะแล้ว ranking นะ ranking ไม่น่ามีปัญหาหรอกนะ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะ นะเอาของจริงมาคำนวณหรือเอาของจริงลบ ค่าเฉลี่ย ถ้าคุณเอาของจริงลบค่าเฉลี่ยก็มาหาค่าเฉลี่ยก่อนเฉลี่ยมันเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่ นะแต่อย่างที่บอกเนาะก็คือ อ่า ranking ไม่ต่างกัน ranking ไม่ต่างกันแน่ๆนะครับ นะแต่คุณก็ลองดูว่ามันควรจะ ใช้อะไรนะครับ อ่าเวลาดูว่าควรจะใช้อะไรเนี่ยคุณก็ดูว่าพอคำนวณเสร็จปุ๊บ index มันตัวเลขเท่าไหร่ ถ้าตัวเลขมัน ศูนย์จุด อะไรอย่างเงี้ยโอเคแสดงว่าน่าจะเป็นต้องใช้ของจริงมากกว่าคุณลองคำนวณสองแบบดู นะแล้วคุณก็จะรู้ว่า ถ้าเป็น index แบบนี้ควรจะใช้ของจริงหรือควรจะใช้จริงลบค่าเฉลี่ย แต่ตัวตัว ranking ไม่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 มีผลหรอกนะมันจะไปมีผลตรงนี้ นะอย่างที่บอกว่า index มันควรจะอยู่ประมาณหลักร้อยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้เนาะเพราะผมยังไม่ได้ลองคำนวณว่า index เขา สุดท้ายแล้วจะเป็นเท่าไหร่นะแต่ดูจาก index นะ เอ ดี จี เนี่ยคูณด้วยหนึ่งกว่า มันถ้าคูณด้วยหนึ่งกว่า ถ้าแปดร้อยคูณหนึ่งกว่าก็ตกประมาณแปดร้อยกว่าละอะไรเงี้ยนะ ลองดูลองดู แต่ทั้งสามตัวจะเหมือนกันคือถ้าคุณใช้ของจริงก็จริงทั้งหมดนะ ถ้าจริงลบเฉลี่ยก็จริงลบเฉลี่ยทั้งทั้งหมด โอเค ได้ไหมได้อยู่นะ ลองทำดูนะ ลองทำก็จะรู้ว่า ติดปัญหาอะไรไหมนะครับนะตอนนี้ยังไม่ได้ลองก็อาจจะคิดว่ามันจะเจอ นู่นนี่นั่นลองเลยนะครับ นะ แล้วคุณดูเขาหา index เนี่ยเขาใช้ข้อมูลหมูทดสอบนะครับสองหมื่นกว่าตัว เดี๋ยวเรื่องการทดสอบหมูเนี่ยเดี๋ยววันวันพฤหัสนะครับจะเล่าให้ฟัง นะว่าเวลาเขาทดสอบหมูเนี่ยเขาทำยังไง โอเค น่าจะได้ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ส่งวันที่ยี่สิบ รีบทำให้เสร็จ เนาะรีบทำให้เสร็จ โอเค ไม่มี ถ้าไม่มีอ่ะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
น้ำน้ำหนักนี้หน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมครับ
เอาแล้วแต่เรา เอาเลย
อ๋อ
เอาเลย
ครับ
อ่า แล้วแต่เรานะครับ มันเป็น เอ ดี จี ถูกไหม ลองดูว่าควรจะใช้เป็นอะไร ถ้าเป็นกรัมถือว่าแปดร้อยกรัมมันก็สุก็เป็นแปดร้อยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกิโลมันก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด แต่อย่างที่บอกอันนี้ของคนไทยนะเพราะคนไทยจะไม่ค่อยใช้เป็นปอนด์นะ นะ จะไม่ค่อยได้ใช้เป็นปอนด์ ในนี้ในข้อมูลเขาเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาใช้หน่วยเป็นอะไร ลองดู ลองดูว่ามันอาจอาจจะออกมารูปไหนนะครับนะอย่างตัว back fat เหมือนกันนะ ในนี้ก็ไม่ได้บอกว่าหน่วย ผมอ่านดูก็ไม่ได้บอกว่าหน่วยเป็นนิ้วหรือเป็นเซนนะ แต่เวลาคุณคุณคุณทำคุณก็ลอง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 ดูก็ได้ว่ามันจะเป็นอะไรดีนะครับ ที่มันจะไปมีผลเพราะว่าถ้าหน่วยต่างกันคูณเข้าไปนี่ตัวเลขต่างกันเยอะเลย ลองทดสอบดูเนาะโอเค ดีมากเลยคำถามบางทีผมไม่ได้ดูตัวหน่วยมัน อ่ะโอเค ถ้ามีใครสงสัยอะไรอีกไหมโอเคนะ ถ้าไม่มี เราเจอกันเลคเชอร์นะครับ วันวันไหนวันพฤหัส โอเคครับอ่ะโอเคครับ สวัสดีครับทุกคน